สุขสันต์วันเทศกาลไข่ของประเทศเยอรมนีนะคะเพื่อนๆ สวยไหม กระต่าย นี่นะคะจะเป็นสวนแอปเปิลของคุณลุงในหมู่บ้านนะคะ ปุ๊กชอบมาบิน เล่นโดรนอยู่แถวๆนี้ ฝั่งนู้นจะเป็นแกะเขาเลี้ยงแกะเลี้ยงแพะอะไรพวกเนี้ย แต่ปุ๊กไม่รู้ว่าเขาจะให้ถ่ายวิดีโอหรือเปล่านะคะ ตอนแรกปุ๊กจะพาเพื่อนๆมาดูดอกไม้ที่มันออกนะ นู่นฝั่งโน้นนะ ดูดิขาวโจ้เลย มันสวยนะคะ ถ้ามันดอกมันออกเยอะๆเนาะ แต่พอมาถึงมีแต่ต้นเลยค่ะเพื่อนๆยังไม่ออกดอกเลย มันเป็นต้นแอปเปิลนะคะ ช่วงนี้ดอกแอปเปิลก็ยังไม่ออก มีแต่เชอร์รี่กับ อย่างอื่นนะคะเพื่อนๆที่ไม่ใช่แอปเปิลเนาะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกันอีกแล้วกับปุ๊กนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะปุ๊กมีอะไรจะมาแชร์แล้วก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ เพื่อนๆดูบรรยากาศรอบข้างปุ๊กสิสวยไหม นี่ เขาจัดแบบว่าเนี่ยเขาจัดนะเทศกาลไข่นะเขาก็จัดเนี่ยรอบๆ สวยไหมคะเพื่อนๆ วันนี้ปุ๊กก็จะมาแบบออกนอกสถานที่นะคะไปมาเดินเล่นข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันนี้มันเป็นวันเทศกาลไข่เนาะทุกคนก็จะอยู่กับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะจัดแบบว่าเทศกาลกันจัดงานกันอะไรอย่างเงี้ยสังสรรค์กัน แต่ครอบครัวปุ๊กนะคะปุ๊กก็มีแค่ปุ๊กกับแฟนนะคะ ก็ ไม่ได้มีมีแม่ย่าด้วยคนหนึ่งแต่แม่ย่าเขาก็จะอยู่ของเขานะคะ ก็คือเราก็ไม่ได้อยู่ในครอบครัวแบบร่วมกันอย่างเงี้ยต่างคนต่างอยู่เนาะ วันนี้ปุ๊กมีอะไรจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง วันนี้ปุ๊กจะมาเล่าในหัวข้อเรื่อง ตอนที่ปุ๊กย้ายมาอยู่เยอรมันใหม่ๆนะคะ ปุ๊กปรับตัวยังไงให้เข้ากับครอบครัวของสามีนะคะ ปุ๊กมีปัญหากับครอบครัวของสามีไหมแรกๆที่ปุ๊กมาอยู่ที่นี่นะคะ แล้วปุ๊กเนี่ย ต้องทำยังไงต้องเจอกับอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ดีกว่าเนาะ ปรับตัวยังไงให้เข้ากับครอบครัวของสามีนะคะ จะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบ้างนะวันนี้ปุ๊กจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่า ปุ๊กมาอยู่เยอรมันเนี่ยปุ๊กเจออะไรบ้างกับครอบครัวของสามีเขารับได้ไหมที่มีลูกสะใภ้เป็นคนไทยอะไรอย่างนี้นะคะ ตอนที่แฟนปุ๊กนะคะ แต่งงานกับปุ๊กนะคะ ทางที่เยอรมันนะคะ ครอบครัวไม่เคยรู้เลยว่าหลานชายมีแฟนนะคะ ก็ช็อกไปเหมือนกันนะคะ ตอนที่รู้ว่าอูเวอร์นะคะ มาบอกกับทุกคนว่าจะไปแต่งงานที่เมืองไทย ทุกคนก็ช็อกเพราะว่าตอนนั้นนะคะ แฟนปุ๊กนะคะเพิ่งกลับมาจากนิวซีแลนด์นะคะเขาไปอยู่นิวซีแลนด์มาหลายปีค่ะเพื่อนๆแล้วก็เพิ่งมาอยู่ที่เยอรมันได้ปีกว่าๆพ่อเขาเสียนะคะเขาก็เลยกลับมาที่เยอรมันแล้วก็ จากนั้นเขาก็ไปเที่ยวเมืองไทยนะคะ แล้วก็ไปเจอปุ๊กนะคะ แล้ว เขาไม่เคยมีแฟน ไม่เคยมีผู้หญิง พาผู้หญิงมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย พ่อแม่เขาก็ไม่เคยรับรู้ ครอบครัวเขาไม่เคยรับรู้ จน มีวันหนึ่งเขาไปบอกครอบครัวว่าให้ครอบครัวลงไปแต่งงาน ลงไปงานแต่งปุ๊กนะคะ เพราะว่าเราจะไม่จัดกันที่เยอรมัน เราจะจัดกันที่เมืองไทย โอ้ยเย็นเย็น ครอบครัวก็ช็อกอยู่นะคะ เพราะว่า เอ้ย ไปมีแฟนตอนไหน ทำไมไม่เคยพูด ไม่เคยเล่าให้ฟัง ปุ๊กกับสามีนะคะ เจอกันแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้ตกลงแต่งงานกัน รู้จักกันไม่ถึง น่าจะไม่ถึง 3-4 เดือนนะ แล้วก็ตกลงแต่งงานกัน แล้วก็มาอยู่ด้วยกันที่นี่นะ แม่ย่าปุ๊กนี่ก็ ค่อนข้างที่แบบว่า เขาเรียกเหมือนกับกลัวอยู่เหมือนกันนะ ที่มาแต่งงานกับผู้หญิงไทย เขาก็ search หาข้อมูลนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ เขาก็ search หาข้อมูลแบบต่างๆนานาว่าผู้หญิงไทยเป็นยังไงอย่างนั้นอย่างนี้ พอปุ๊กย้ายมาอยู่เยอรมันแรกๆแม่ย่าปุ๊กร้องไห้แบบบ่อยมาก ร้องไห้แบบตลอดเลย เพราะว่าเขาเคยอยู่กันสองคนแม่ลูก เวลาแม่จะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือจะไปอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย ลูกชายเขาจะเป็นคนพาไปเนาะ แต่ช่วงหลังๆตอนที่แต่งงาน พอแต่งงานปุ๊บเขาก็ไม่ได้พาแม่เขาไปซูเปอร์มาร์เก็ต ก็จะอยู่แต่กับเราอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่างเนาะ พอมีแต่งงานปุ๊บ พอมีแฟนอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย ก็จะ สนใจแฟนมากกว่าแม่อะไรอย่างเงี้ย แม่ก็เกิดอาการน้อยใจก็ร้องห่มร้องไห้ไปพักหนึ่งนะคะ แล้วปุ๊กเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยกล้า คือปุ๊กไม่รู้จะวางตัวยังไง พอปุ๊กไปบ้านทวดนะคะ แม่ย่าทวดปุ๊กก็ต้องทำตัวแบบ ค่อนข้างแบบว่า ต้องทำตัวเป็นผู้หญิงไทย 100% อะ ที่แบบว่าเหมือนผ้าพับไว้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> เพราะว่าหัวโบราณมาก ครอบครัวนี้เป็นครอบครัวครูนะคะ คือปู่ย่าเป็นครู ลูกเขาก็เป็นครูเป็นหมออะไรอย่างเงี้ย แม่ย่าปุ๊กก็เป็นครูนะ แล้วเขาก็ค่อนข้างหัวโบราณมาก แล้วปุ๊กใส่กางเกงยีนตอนนั้น แล้วมันจะขาดตรงหัวเข่านิดเดียวอะ โอ้เขาติปุ๊กเลยนะ เขาบอกว่าเออกางเกงยีนมันขาดแต่มาใส่ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือย่าอายุ 97 ปี ปู่กับย่าอายุ 97 ปีตอนนั้นน่ะ เขาก็ไม่ค่อยชอบการแต่งตัวของเราเท่าไหร่ แล้วเราอะเป็นคนไม่ค่อยแต่งตัวอะไรแบบนั้น แต่วันนั้นเกิดอยากฮิตอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้ใส่กางเกงยีนไป โดนท้วงเลยค่ะ โดนทักว่าโอ๊ยแต่งตัวแบบนี้มันไม่เหมาะนะ อย่างนั้นอย่างนี้ ต้องไปปรับใหม่นะ เธอบอกสามีปุ๊กด้วยนะ ว่าต้องบอกภรรยานะว่าต้องแต่งตัวให้มันดูดีหน่อย อย่ามาใส่กางเกงขาดๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> โดนสอนไปเยอะเลยค่ะวันนั้น แล้วปุ๊กก็เลยแบบว่าต้องปรับเปลี่ยนการแต่งตัวลุคการแต่งตัวใหม่อะไรใหม่ เขาชอบแบบผู้หญิงเรียบร้อยใส่กระโปรงดูดีอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ปุ๊กก็เลยต้องเปลี่ยนแนวเลยค่ะ เวลาปุ๊กจะไปบ้านปู่ย่าปุ๊กก็ต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรให้มันดูเป็นผู้หญิงมากขึ้น ให้มันดูเนี้ยบแบบว่านั่นมากขึ้น ตอนแรกๆนี้โอ้โหแอนตี้ปุ๊กมากเลย เอกสารนู่นนี่นั่นแต่งงานต้องเป๊ะนะ อย่าให้โดนหลอกนะ search ข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตทุกอย่างผู้หญิงไทย อย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหแม่ย่าปุ๊กวางแผนให้อย่างดีแม่ย่าปุ๊กให้เงินไป จ้างนักกฎหมายนะคะ มาทำแบบ contract อะสัญญาเกิดขึ้นมาอะไรเงี้ย เพื่อจะเกี่ยวกับมรดก ก่อนแต่งงานหลังแต่งงาน แต่แฟนปุ๊กโกหกนะคะเพื่อนๆโกหกว่าทำแต่จริงๆไม่ได้ทำนะคะเขาก็รู้สึกแบบว่า เขาทำเอกสารแต่ไม่ได้ทำในสิ่งที่แม่ย่าขอนะคะ ทำเอกสารแบบว่า ก่อนจดทะเบียนสมรสที่เมืองไทยนะคะ ก็ทำนู่นนี่นั่น ถ้าเกิดอะไรไปนู่นนี่นั่น ประกันหรืออะไรที่เป็นสินทรัพย์ของเขา ให้ภรรยาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเขาไม่มีลูกไม่มีอะไรอย่างงี้นะเพื่อนๆ แต่ว่า ทำที่เมืองไทยแล้วก็แม่ย่าไม่รู้ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แฟนก็โกหกให้มันแบบจบๆไปผ่านๆไปอย่างนี้ เขาจะได้แบบว่าอารมณ์เย็นมากขึ้น เขาจะได้ไม่อคติอะไรอย่างนี้กับคนไทยอะค่ะ โอ้ แรกๆนี่ รู้สึกแย่เหมือนกันที่เราเป็นไม่รู้เราแบบ เรามาทำให้แม่ลูกเขาแตกกันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แล้วลูกชายคนเดียวหลานชายคนเดียวในบ้านในครอบครัวเนี่ยเขาก็ต้อง เขาก็ต้องเหมือนกับว่าคัดกรองผู้หญิงให้หลานเขาให้ลูกเขาอย่างนี้นะคะเพื่อนๆเฮ้ยกว่าปุ๊กจะผ่านด่านตรงนั้นมาได้นะคะ เป็นปีนะคะเพื่อนๆ ต้องแบบว่า แฟนปุ๊กนะจะต้องไปโชว์ให้ปุ๊กไปโชว์ฝีมือการทำอาหารนะทุกอาทิตย์ที่บ้านย่า ปุ๊กก็จะไปโชว์ <laughs> ปุ๊กก็ทำอาหารไม่เป็นนะแต่ปุ๊กก็เขาไม่รู้รสชาติอาหารไทยอย่างเงี้ยเนาะปุ๊กก็จะทำเมนูง่ายๆ ไปโชว์เขาทำเค้กทำนู่นทำนี่ ไปจนเขาแบบเขาชอบผู้หญิงที่ทำกับข้าวเก่งอะไรอย่างเงี้ย หลานสะใภ้ทำกับข้าวเก่ง แม่ย่าปุ๊กก็ ชมว่าปุ๊กทำนู่นทำนี่เก่ง แต่ไม่เคยกินเลยนะคะ <laughs> กูบอกปุ๊กใส่ยาพิษหรือเปล่าไม่รู้ ไม่เคยกินเลย แต่ก็ชมว่าเราทำอันนั้นอันนี้เก่งเราอยู่ไม่อยู่เฉย เราทำงาน แล้วเขาไม่ชอบการอยู่เฉยๆของปุ๊กนะคะ เขาจะไม่ชอบ แล้วเขาชอบแบบครอบครัวเขาทำงานนะ เขาจะชอบแบบว่าห้ามอยู่นิ่งเฉยต้องเรียนให้จบแล้วต้องสอบให้ผ่านต้องนั่นต้องนี่ เขาแบบว่าส่งปุ๊กไป เขาเหมือนกับทดลองปุ๊กหลายๆอย่างหลายๆสิ่งมาก ปุ๊กก็ผ่านมาได้ทุกอย่าง เขาก็เลยยอมรับในตัวเราว่าโอเค มันผ่านด่านนี้แล้วแปลว่ามันโอเคอะไรอย่างเงี้ย ทุกวันนี้ ปู่ทวดกับย่าทวดก็เสียชีวิตแล้ว เหลือแต่แม่ย่าปุ๊กนี่แหละ ครอบครัวเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ปุ๊กอยู่ในครอบครัวเล็กๆที่นี่ดูวันกิจกรรมแบบเนี้ย Ostern เนี่ย ปกติเราก็จะนัดกันไปบ้านปู่กับย่า แต่ว่า ปู่ทวดย่าทวดพอเขาไม่อยู่แล้วเราก็ปุ๊กก็มีแค่แม่ย่า คนเดียวอะไรเงี้ยเพราะว่า พ่อปู่เขาก็ไม่อยู่แล้วเหมือนกัน เป็นครอบครัวเล็กๆที่ไม่ได้มีหลานน้อยๆอะไรเงี้ยปุ๊กก็หวังว่าถ้าลูกปุ๊กมาก็จะทำให้แม่ย่าปุ๊กรู้สึกดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้เขาก็เหงาเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เหงาไม่มีเพื่อนอยู่แต่บ้านอะไรเงี้ย ก็มีปุ๊กมีแฟนเขาก็ไม่ค่อยได้เจอกันเลย เนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวที่แบบ ค่อนข้างยากเหมือนกันกว่าจะผ่านด่าน ครอบครัวของสามีมาได้นะคะ สุดท้ายเราก็ happy กันทั้งสองฝ่ายไม่มีใครมากดดันใครแล้ว ปุ๊กก็ผ่านด่านพวกเขาแล้วนะคะทำให้เขาเห็นแล้วว่าปุ๊กไม่ใช่ผู้หญิงที่ประเภทแบบว่ามาเกาะผู้ชายกิน หรือไม่ทำมาหากินอะไรเลยอย่างเงี้ย ปุ๊กก็ผ่านด่านตรงนั้นมาแล้วก็รู้สึกโชคดีมากๆนะคะ ทุกวันนี้ก็ happy มาก กับครอบครัว ครอบครัวสามีก็จะคอย support ตลอดเวลาแม่ย่าปุ๊กก็จะคอย support ปุ๊กตลอดเวลาเวลา ปุ๊กไม่มีงานหรือปุ๊ก ตอนปุ๊กมาแรกๆไม่มีเงินไปโรงเรียนแม่ย่าปุ๊กก็ support ปุ๊กนะคะทั้งๆที่นางก็ anti เรื่องผู้หญิงไทยนะ แต่นางรู้สึกสงสารเราเพราะว่า นางหรือว่านางกลัวลูกชายนางแบบเสียตังค์เงี้ยแล้วนางยอมเสียเองหรือเปล่า <laughs> นางก็ส่งปุ๊กเรียนจ่ายค่าเทอมให้ปุ๊กนะ จ่ายค่าเทอมให้ปุ๊กจ่ายค่ารถบัสให้ปุ๊กทุกเดือนอะไรเงี้ยจนปุ๊กเรียนจบนางก็พาปุ๊กไปฝากงานนะคะเพื่อนๆปุ๊กก็ไม่รู้ว่า เขาสงสารปุ๊กหรือว่าสงสารลูกชายเขาที่จะลูกชายเขาจะต้องมาจ่ายอะไรเงี้ย <laughs> ช่วยลูกชายประหยัดหรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็ดีค่ะเขาดี เวลาเรามีอะไรที่ทุกข์ใจเขาจะมาคอยปลอบปุ๊กตลอดนะ แฟนปุ๊กไม่สามารถขึ้นเสียงหรือสามารถทำอะไรที่มันรุนแรงกับปุ๊กได้แม่ย่าปุ๊กจะเข้ามา step up ทันที <laughs> แม่ย่าปุ๊กวัยรุ่นค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเป็นเรื่องราวของปุ๊กนะคะที่ปุ๊กจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมากมายนะคะแต่ว่ามันเป็น เรื่องราวของปุ๊กที่ปุ๊กอยากจะนำมาแชร์เพื่อนๆฟังนะว่าตอนที่ปุ๊กมาอยู่เยอรมันแรกๆอ่ะ ปุ๊กต้องปรับตัวยังไงให้เข้ากับครอบครัวได้นะคะ ก็ อย่างที่ปุ๊กพูดไปนะคะ ปรับตัวหลายอย่างเลยทีเดียว โอ้ยปุ๊กเจอหมาตัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆปุ๊กต้องรีบเดินก่อน เดี๋ยวมันจะพุ่งใส่เจอไอ้ตัวนั้นอีกเหมือนวันนั้นน่ะ มีหลายๆคนนะก็ต้องเจอเหมือนปุ๊กนั่นแหละย้ายมาอยู่ต่างประเทศแล้วก็ ต้องเจอการปรับตัวกับครอบครัวกับคนรอบข้างโชคดีที่แฟนปุ๊กไม่ค่อยพาปุ๊กไปพบปะเพื่อนเขาสักเท่าไหร่ แต่ก็มีเพื่อนคนหนึ่งที่มาจากอเมริกานะคะ มีเพื่อนสนิทของสามีปุ๊ก ภรรยาเขาเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งกระทันหัน และเพื่อนทุกคนที่สนิทกันก็มารวมตัวกันนะจะมีคนหนึ่งที่อยู่อเมริกานะ เวลาเห็นปุ๊กจะชอบเบะปากใส่เหมือนกับ ผู้หญิงไทยอ่ะ ก็สงสัยแบบจะประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ย ทำงานอะไรแล้วอยู่นี่ทำงานอะไรทำไมไม่ไปเรียนทำไมไม่นั่นทำไมไม่นี่จู้จี้จุกจิกกับชีวิตปุ๊กมาก จนพอปุ๊กก็เก็บอาการไว้ตั้งนานพอขับรถกลับบ้านปุ๊กก็คุยกับสามีว่า ทำไมผู้ชายคนนี้ รู้สึกจะเยอะแยะอะไรกับฉันมากมายเลย ถามนู่นนี่นั่นจุกจิกจู้จี้แบบทุกสิ่งทุกอย่างมาเดือดร้อนอะไรกับ ครอบครัวของเราอะไรอย่างเงี้ย แฟนก็บอกว่าอย่าไปสนใจเขาเลยเขาก็เป็นอย่างนี้แหละเอ้ยแต่มันดูถูกกันมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิงไทยแล้วยังไง ทำงานนวดมันก็ดูถูกปุ๊กอีกนะทำงานนวดมันก็หาว่าปุ๊กแบบเฮ้ยมันได้เงินแค่นิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันไม่รู้ว่าปุ๊กได้เงินเท่าไหร่เดือนนึงอะ พอมันมารู้ตอนหลังตามันโตอย่างเงี้ยพอมันมาเมื่อปีที่แล้วมันตาโตแล้วมันอ้าปากค้างเลยแบบว่า มึงทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยมึงนวดหรือมึงทำอะไรก็นวดดิ มันดูถูกงานนวดมากมันดูถูกว่าเงินแบบแค่เนี้ย ไม่พอกิน เหมือนคนไทยคนหนึ่งที่มาคอมเมนต์ว่าปุ๊กนั่นแหละ คือเขาไม่รู้ว่า งานนวดมันรายได้ดีขนาดไหนอะไรเงี้ย ขนาดคนที่เขาทำงานบริษัทไอทีเขายังได้ไม่เท่านี้เลยนะ มันก็ดูถูกปุ๊กไว้ก่อนเลยพอปุ๊กบอกว่าปุ๊กจะไปเรียนทำผมอะไรเงี้ยพวก beauty มันก็บอกโอ๊ยเศษเงินมันบอกเศษเงินคือดูถูกไว้ก่อนเลย แม่ย่าปุ๊กนะไม่เคยดูถูกเงินเล็กเงินน้อยนะ ครอบครัวของสามีปุ๊กอะไม่เคยดูถูกขอให้ทำงานก็พอ เงินเล็กเงินน้อยไม่เป็นไรก็เอาประสบการณ์อย่างเดียวเพราะว่าเขามีแรงที่จะ support ปุ๊กได้เวลาถ้าปุ๊กต้องการอะไรเงี้ย เขาไม่ได้ต้องการให้ปุ๊กต้องไปทำงานที่มีเงินเดือนเยอะๆอะไรอย่างงี้นะแต่คนอื่นอะ มันจะมองแบบไม่ดี จะมองแบบว่าผู้หญิงไทยจะทำอะไรได้เรียนก็ผ่านหรือเปล่าไม่เชื่อว่าปุ๊กมีใบขับขี่ที่เยอรมันด้วยนะไม่เชื่อว่าปุ๊กสามารถสอบผ่านอะไรภาษาดงภาษาดอยอย่างเงี้ยไม่เชื่อต้องเอามาโชว์ให้ดูอ่ะเพื่อนๆคิดดูดิ คนที่แบบว่ามันมองดูถูกคนดูถูกคนเอเชียดูถูกผู้หญิงต่างชาติอะไรเงี้ย ซึ่งคนของเขาเองอ่ะเขาก็ยังทำไม่ได้เหมือนเราเลยนะคะเราเป็นผู้หญิงไทยที่แบบว่า มุ่งมั่นแล้วก็อดทนเพียรพยายามมากทำทุกอย่าง อะ เพื่อชีวิตตัวเอง เพื่อชีวิตครอบครัวให้มันดีขึ้นนะแต่คนของเขาบางคนก็ขี้เกียจ ไม่ทำมาหากินคนที่เยอรมันเองนี่แหละผู้หญิงเยอรมันอะขี้เกียจไม่สะอาดไม่ทำมาหากินไม่ทำความสะอาดบ้านไม่ทำงาน อยู่บ้านเลี้ยงลูกยังต้องเอาลูกไปฝากย่าฝาก ปู่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย เยอะมาก แต่เขาก็ไม่เคยดูถูกคนของเขานะ เขาจะดูถูกผู้หญิงไทยอย่างเดียวเลย มาทีไรก็จะดูถูกตลอดตลอดตลอดจนปุ๊กวันนั้นปุ๊กอดไม่ได้ปุ๊กก็ว่าให้แฟนว่าอย่าพาฉันไปเจอไอ้คนนี้อีกนะ รู้สึกว่าถ้าฉันอดไม่ได้เดี๋ยวฉันจะตอกใส่หน้ามันอะไรเงี้ย มันหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แฟนปุ๊กก็เลยแบบเขาเป็นคน อย่างนี้แหละ ไม่ต้องไปถือสาเขาอะไรเงี้ย ถ้างั้นเขาก็ไม่ต้องมาถือสาฉันนะ ถ้าฉันว่าเขาอะไรเงี้ย <laughs> โมโหแบบว่าเจอหน้าทีไรก็ถามถึงแต่เรื่องแบบทำอะไรทำงานเออเงินเดือนเท่านั้นเท่านี้ เว้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เบะปากทำแบบเหมือนกับ เธอสู้ฉันไม่ได้หรอกอะไรประมาณเนี้ยเราไม่มีค่ะไม่ได้ไปสู้รบปรบมือกับใครนะ ปุ๊กก็เลยบอกแฟนว่าอย่าพาฉันไปเจอไอ้คนนี้อีกนะ ถ้าฉันเจอมันเมื่อไหร่นะ <laughs> ถ้ามันพูดไม่ให้เกียรติฉันอีก ฉันจะตอกมันคืนอะไรเงี้ย แฟนปุ๊กก็นะอย่า <laughs> กลัว กลัวเพื่อนเดี๋ยวได้ตีกัน อีกคนนึงก็พยายาม อีกคนนึงก็นิสัยดีดีเพื่อนๆ ก็พยายามตบตบแบบตบบ่าไอ้นั่นนะว่าเออเบาๆเบาๆอ่ะเราก็ ไอเราก็ แบบพูดอีกสิพูดอีกสักทีดิเดี๋ยวตะหลิวตะหลิวลอยเลยเนี่ยกำลังทำกับข้าวอยู่ มันดูถูกแม้กระทั่งการทำกับข้าวอ่ะ เหมือน action จะมาทำแบบให้ดูดีตรงนี้พออยู่บ้านทำหรือเปล่าก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตะหลิวเกือบลอยค่ะเพื่อนๆ โอ้ย พวกนี้เนาะ แต่ครอบครัวของสามีปุกดัดดีมากค่ะเพื่อนๆเขาจะทดสอบปุกแค่ช่วงแรกๆ พอหลังๆมานี่เขาก็ดีมากๆนะคะ เขาจะชมตลอดเวลาเลยชมตลอด ให้กำลังใจเราตลอดเลย เวลาเราทำงานเหนื่อยเขาก็จะให้กำลังใจเรา เวลาเราทำงานเลิกช้า พวกเราต้องรวมตัวกันอย่างเงี้ยเขาก็จะรอเราอะไรอย่างเงี้ย ให้เกียรติเรามากๆ แต่คนอื่นอะ เพื่อนๆ มันน่ามากเลยค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆ ปุ๊กก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ มาเดินป่าก็เลยไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร เดี๋ยวเล่าเรื่องนั้นแหละ <laughs> ที่ปุ๊กเล่าไปนะคะ ประสบการณ์การเผชิญหน้ากับคนเยอรมันแล้วก็กับครอบครัวนะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พอกันแค่นี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะมีความสุขนะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็สุขสันต์วันเทศกาลไข่นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย